มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชีวิตติ่งคอมพลีท ลิซ่าเผยดาราไทยที่ชื่นชอบ ปลื้มนางเอกคนนี้ที่สุด เป็นโมเมนต์ที่น่ารักสุดๆนะคะ เมื่อสองซุปตาสาวไทยลิซ่าลลิษามโนบาล กับญาญ่าอุรัสยา ได้บังเอิญเจอกันครั้งแรก ในงานแบรนด์เพชรยอดมงกุฎภายใต้เครือของ LVMH ในโชว์คอลเลกชันฤดูใบไม้ร่วง แล้วก็ฤดูหนาวในปี 2024 แถมงานนี้ยังฮือฮาสุดๆนะคะ เมื่อมีภาพของทั้งคู่ปล่อยออกมาให้ได้เห็นกันด้วยค่ะ หากย้อนกลับไปเมื่อ 5 ปีที่แล้วลิซ่าเคยให้สัมภาษณ์ทาง LINE TV Thailand ครั้งที่ฉายเดี่ยวมาไทยครั้งแรก โดยลิซ่าได้เผยว่าดาราไทยที่ชื่นชอบคือพี่ญาญ่า ดูเหมือนว่าตอนนี้ชีวิตติ่งของลิซ่าจะ complete แล้วนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ